ก็มาที่เรื่องของสถานการณ์ใต้กันบ้างก็ปรากฏว่า ยังคงเกิดเหตุรายวันนะคะแล้วก็รุนแรงซะด้วยนะคะพี่โสที่
ครับ
ยะลาค่ะบริเวณถนนเลขกุลที่เชื่อมต่อถนนเลียบแม่น้ำบริเวณทางโค้งสวนศรีเมืองอำเภอเมือง จังหวัดยะลานะคะซึ่ง ก็เกิด จักรยานยนต์บอมค่ะพี่โส เป็นจักรยานยนต์บอมซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบ จักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะยี่ห้อ Honda Wave ล้มคว่ำอยู่ในสภาพพังยับเยินแล้วก็มีสะเก็ดระเบิดตกกระจายอยู่ทั่วบริเวณนอกจากนั้นเนี่ยยังพบเศษแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตกอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สิบ กิโลกรัมซุกอยู่ในรถจักรยานยนต์และถูกจุดชนวนด้วยระบบวิทยุสื่อสารเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ รถของเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย ที่อยู่ตรงบริเวณทางโค้งเนี่ยเสียหายจากแรงระเบิดนะคะทั้งฝั่งด้านซ้ายล้อแล้วก็ฝาท้ายมีผู้บาดเจ็บ เป็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานสามสิบสามเนี่ยส่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนปรากฏว่ามีทหาร ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสองนายบาดเจ็บอีกเจ็ดนายนะคะแล้วก็นอกจากนี้มีชาวบ้านบาดเจ็บอีกสี่รายด้วยค่ะ ก็จากการสอบสวนนั้นก็พบว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานเนี่ยกำลังกลับจากการตั้งด่วนเอ่อตั้งด่านตรวจนะคะและกำลัง ขับรถยนต์จะกลับฐานปฏิบัติการที่ถนนสาย สี่หนึ่งแปด เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยคนร้ายซึ่งนำรถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ริมทางก่อนแล้วเนี่ยก็กดระเบิดทันที
อืม
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตซึ่งในข่าวเนี่ยบอกเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของนายรอกิดอเลาะค่ะแกนนำก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เนื่องจากว่ามีข่าวสารแจ้งเตือนมาล่วงหน้าว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยจะนำระเบิดเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ในวันนี้ นะคะนี่ก็เป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น รายวันเลยทีเดียวพี่โส